สวัสดีครับพี่น้องครับ ฮอดแล้วครับ บ้านนาแพง กาฬสินธุ์เที่ยงพอดีครับ ปกติน่าที่เป็นบ่ายสองพุ่นแล้วพี่น้อง พอฮอดเป็นคันแรก ของเวทีครับ ตามด้วยน้อง เอเต้ ได้พิกัดแล้วครับ จะมาดับเครื่องรถ โจทย์บ่ยากครับมื้อนี้สนามกว้างขวางครับ เพิ่นให้หลังเวที ติดต้นไม้ต้นนี้ครับผม ต้นน้อยที่แอ้มรั้วไว้ หันหน้าใส่สังกะสี เล็งใส่หม้องกลางหม้องเก็บหม้องเก็บตัว ครับ โจทย์มาง่ายๆครับ สนามกว้าง ขวางดีครับ ว้ายเมฆหมอกแม่ ดีอยู่ครับ บรรยากาศโอเค บ่ายสองพอ ห้าห่าวที่ท่านดอก พาลงของก่อนเนี่ย
เสียงเหรอ
บ่เพิ่นว่าตะเวนตกอยู่ทางไหนเนี่ย
ตรงเลยแต่ไม่ตก
ตรงเลยเป็นตะเวนตกแม่นบ่
แม่นครับมันมาบอกแล้ว
ถ้าบ่ทันก็
เอาเสียงมา
ต้องต้องเฉียงไป เพิ่นบอกว่าให้ถ้าอีเฉียงเฉียงไปพี่
เฉียงข้างในก็ได้ เสียงไหนก็ได้ เสียงไปน้อยเดียว
อ่ะบิดออกหน่อยนึง
แม่นครับ
เป็นไรอีก
บักฟอดดึกกันตายจะเตนเหล็ก ขามันซ่อน
บ่เป็นหยัง
เจ็บเลย <laughs> บ่แม่นดอกที่ผู้สาวนั่นสี่คนพยายามหาผู้สาวนี่ ว่านะ
ผู้บ่าวพิการก็บ่เบิ่งหรอก ว้า รถบัสฮอดยังมาบ่ครบตัวเนี่ย โอ้เฉพาะทีมเวทีกว่าที่มาครบกันก็มีครึ่งชั่วโมง พุ่นล่ะครับกว่าอีครบอ่ะ เป็นหยังมันจั่งต่างกันวะติ เทคนิคการกินข้าวของแต่ละคนบ่คือกันนะ มื้อใดงานฟ้าวๆนี่ผม แทบให้ห่อข้าวขึ้นมากินเทิงรถเอา เพราะฉะนั้นก็แวะสากข้าวหลามก็กินข้าวหลามกันแล้วก็ ยาวเลยครับบ่มีจอดบ่มีนั่น เรารู้ว่ามื้อนี้ที่เดินทางไกลนี่น้ำมันผมเติมไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เพราะว่าอีบ่ได้เสียเวลา ครับ ในการจอดเติมน้ำมันอีก แล้วคนแต่ละคันรถแต่ละคันคนบ่เท่ากัน ลางคันสองคนลางคันสามคน ลางคันสี่คน คนน้อยก็กินแล้วเร็ว คนหลายก็แล้วช้าครับ อืม ตั้งง่ายดีอยู่ดอกครับสนามแก่นดีอยู่ เรียบนำ ห้องพัก อันนั้นก็หลายอยู่ครับ ของหมอลำ พักอยู่ในศาลานี่ก็มีอาจารย์นักดนตรี ครับ ที่เหลือก็นอนอยู่นำอาคารแล้วมั้งนี่อืม บ่ทันได้ได้หม้องเลยก็ฟ้าวมุดใต้ท้องเนี่ย อีเมฆหลาย แต่หากเอ้าบัดทีนี้พี่น้อง แต่ว่าเอ้าฝนเด้อ มาอีกแล้วรถบัสหนึ่งคัน แม่ลำไยตัวเนี่ย โอ้แต่ทางลงมื้อนี้ลงยากอยู่ครับ ทางลงหม้องเลี้ยวเข้านี่ มันเอียงไหม รถเราหนักๆนี่โยนเลย มันย้านมั้งเลยเนี่ย แต่รถบัสยืนอยู่เทิงถนนบ่น่าซีเรียสครับ อ๋อเพิ่นกันพื้นที่ไว้ให้หมอลำติเนี่ย อืม มันเอียงหม้องทางลง หาหม้องผูกเปนอนแต่ละครับบ่ายสองพู้นละ ตั้ง เพราะว่าพื้นที่ตั้งง่ายครับ สะดวกสบายอยู่แล้ว เร็วอยู่ครับ ต้องถอยหลังเข้าครับยามนั้นจั่งออกง่าย เดินหน้าพรวดๆออกโลด ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะฝากเท่านี้ครับพี่น้องครับ ได้พักผ่อนแล้วบัดทีนี้ ครับผมครับ สวัสดีครับ